เมื่อสังคมปัจจุบัน อุปกรณ์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน ซึ่งทำให้ดึงความสนใจของผู้ใช้ไปอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์และแท็บเล็ต จึงทำให้เกิดปัญหาที่เรียกกันว่า ปัญหาสังคมก้มหน้า ดังนั้นเราจึงพัฒนา Application Game ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สามารถเล่นได้หลายคน เพื่อให้ผู้ใช้แท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งจะช่วยทำให้ลดปัญหาสังคมก้มหน้า โดยจะมีกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้งาน ได้แก่กลุ่มครอบครัว กลุ่มเพื่อน โดยทั้งหมดนี้จะเป็นผู้ใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต บนระบบปฏิบัติการ iOS Android และ Windows Phone HintHint Game จะต้องมีผู้เล่นสองคนขึ้นไป โดยแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝั่ง ได้แก่ ฝั่งผู้ใบ้คำ และฝั่งผู้ทายคำ โดยผู้ทายคำจะต้องเป็นผู้ถืออุปกรณ์การเล่น ผู้ใบ้คำจะใบ้คำตามข้อความหรือรูปภาพที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจออุปกรณ์ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะต้องหันหน้าเข้าหากัน และเล่นเกมตามเวลาที่กำหนด เมื่อเข้าเริ่มเกม จะมีการให้ผู้เล่นได้เลือกว่าจะเล่นในรูปแบบ Single Team หนึ่งทีม หรือ Multi Team หลายทีม เมื่อเลือกรูปแบบการเล่นแล้ว ต่อมาจะให้ผู้เล่นกรอกชื่อทีมตามช่องที่ระบุไว้ จากนั้นจะให้ผู้เล่นเลือกโหมดการเล่น ซึ่งมีด้วยกันสองโหมด คือโหมด Time และ Time and Word โดยโหมด Time จะเป็นการใบ้โดยการกำหนดเวลา ส่วนโหมด Time and Word จะเป็นการใบ้โดยกำหนดทั้งเวลาและจำนวนของคำใบ้ ถัดจากนั้นจะให้ผู้เล่นเลือกหมวดหมู่ในการใบ้คำ และจะมีฟังก์ชัน Create Mode เพื่อให้ผู้เล่นได้สร้างหมวดหมู่ของคำใบ้ได้เอง เมื่อเลือกหมวดหมู่แล้ว ก็จะให้ผู้เล่นเลือกประเภทของคำใบ้ คือ การใบ้จากข้อความ หรือการใบ้จากรูปภาพ และผู้เล่นยังสามารถเลือกระดับความยากง่ายของคำศัพท์ที่ใบ้ได้ โดยจะมีระดับง่าย ระดับปานกลาง และระดับยาก จากนั้นจะให้ผู้ทายคำเตรียมตัวถืออุปกรณ์ก่อนการเริ่มเกม หน้าจอจะแสดงคำใบ้พร้อมกับเวลาในการเล่นที่ลดลง ผู้ใบ้จะต้องใบ้คำตามข้อความหรือรูปภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ หากตอบถูก ผู้ทายคำจะต้องคว่ำอุปกรณ์ลงตามลักษณะที่สาธิตในวิดีโอ หากผู้ใบ้ไม่สามารถใบ้คำที่ปรากฏบนหน้าจอได้ หรือผู้ทายคำไม่สามารถตอบได้ และต้องการผ่านไปยังคำอื่น เพื่อไม่ให้เสียเวลา ผู้ทายคำจะต้องหมุนอุปกรณ์ไปทางซ้ายหรือขวาในแนวตั้ง ดังที่สาธิต หากผู้ทายคำเกิดการแอบดู เกมที่เล่นจะถือว่าฟาวล์ หากหมดเวลาในการเล่นหรือเกิดการฟาวล์ เกมจะไปยังหน้า Final Score และปรากฏจำนวนคำที่ผู้เล่นตอบถูก